พอดาวพระศุกร์จบอ่านี่ดอกโศกเข้านะครับเขาถึงบอกเออพออีดาวออกก็อีเข้าอยู่แถวเนี้ย
ผมก็ต้องการเผยแพร่ทรัพย์ทางล้านนา จะทำหนังผีมาต่อสู้กับสัปเหร่อเขาได้เจ็ดร้อยล้านผมได้สักล้านผมก็จะเอาแล้วท่านประธานเถอะ
น่าจะได้สักสองแสนห้านะ
อันดับแรกเลยครับเรามาดูผีกระหังก่อนฮะ ผีกระหังเนี่ยนะครับความสามารถของเขาเนี่ยมากมายนะครับเขาเป็นผีตัวแรกของโลกนะครับที่คิดค้นการคมนาคมด้วยการบินของตัวเองนะฮะ
ท่านประธานก็ทราบนี่ว่าผมจบโอไฮโอ
จบอเมริกาเลยเหรอครับ
โอไฮโอไฮโอไฮโอ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ
ผอครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังเสียงโหวตสักนิดหนึ่งอ่ะเชิญผอครับ โอ้ปรบมือหน่อยฮะปรบมือหน่อย ท่านประธานนะผมว่าการแสดงควรยุติเพียงเท่านี้
เพราะอะไรครับ
เพราะไม่มีใครดูเราสองคนเลยท่านประธาน
มัน ผมไม่รู้เตรียมกันมายังไงทำไมดนตรีเป็นอีสานแต่ลำเป็นเชียงใหม่อะครับ
คืออยู่ๆก็มาท่านประธานนะ แล้วท่านประธานเองเนี่ยนะเดือนสี่นะครับบุญพเวทที่ร้อยเอ็ดเดือนห้าบุญบั้งไฟที่ยโสธรท่านประธานก็ทราบนี่ว่าผมจบโอไฮโอ
จบอเมริกาเลยเหรอครับ
โอไฮโอไฮโอไฮโอ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ
โอ้ฮะโอ้
้ สาวคนโตเจ้าสีไปใส ไปเซิงบังไฟกะที่ยาสูธร
โสธรเสิงบังไฟอันที่ยะโสธร
บังไฟไผ่สั่งมางามแท้นี่
บังไฟใสละมันงามแท้นี
บัง่ไฟหนองฮีเขากำลังแห่มา
ไฟน้องฮีเปิ้ลกำลังแห่มา
โอ้โห อนุญาตให้อยู่ต่อได้
ไม่ขัดแย้งกันเหรอครับ
เป็นคู่ขาซะแล้วตอนนี้ ท่านประธานที่เคารพครับอย่างที่ผมเรียนท่านประธานว่า สิ่งเหล่านี้มันสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะแคนเนี่ยนะฮะผอ.สาลี่ เป็นคนที่เป่าแคนในในเพลงนั่นท่านประธานที่เคารพครับเสียงแคนจากแมนชั่น
โอ
คนนี้ตั้วจริง
นี่นี่เจ้าเจ้าของเสียงแคนนะครับ
คนนี้ตัวจริง เสียงแคนจากแมนชั่นพอครับ ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ไผ่นอพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองไล่ลองไล่เศร้า ฟังแล้วเหงาคืดฮอดแม่พอ สะกิดใจให้คืดพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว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  คือคือท่านประธานที่เคารพครับอาจอาจจะไม่ได้มีการเตรียมตัว ไม่ได้คุยกันมาก่อน นี่มันเรื่องแคนไม่ใช่เรื่องโหวตนะครับ
ผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะให้ท่านผอ.ไปเป่าประกอบหนังผีตัวเดียวตัวนั้นด้วยนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่ป๊อกกะลง
นี่
ทีนี้ แคนเนี่ยคนอีสานพอได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแบบนี้ท่านประธานมันไม่ได้มีแบบเศร้าๆแบบนี้นะ นะฮะมันมีแบบม่วนๆนะฮะแบบม่วนๆด้วย
เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังไม่ม่วนนะ
อ่าอย่าง ยังไม่ม่วนแบบนี้ ลำได้ลำได้ โอ้ยสั่งมามวนแท่นอสั่งมามวนแท่นอสั่งมามวนแท่นอแค่นี้นอเสียงพินนี่นอ โอ้ยมันสุขใจแสนเมื่อได้ยินเสียงแคนผู้ใดนอเป่ามา เสียงแคนมันเป็นสัญญามันได้บอกมาว่าไม่ลืมนงคลาน เมื่อได้ยินเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือน แคนแคนที่อีสาน ถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงนงคานบ้านอยู่ฝั่งโขง ท่านประธานครับ ผมเชิญผอ.มาเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลย
นอกจากไม่ได้แล้วเนี่ยนะ
มันยังเสียอีกครับ
มันยังไงกันเนี่ยครับท่านสมชายครับ
ผอ.ครับอขออนุญาตโชว์ลายลายแคนลาย แบบเศร้าๆลมพัดเท้าหรืออะไรสักหน่อยครับ
ตา ละตอนย้อนตะตอนย้อนละตอนย้อนตอนย้อน กินข้าวสำเร็จเสร็จดี กินข้าวสำเร็จเสร็จดีคือแม่อีสีปู่สาลีตีนอนตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ปู่สาลีสำเร็จเสร็จดี ปู่สาลีสำเร็จเสร็จดีคือแม่อีสีล้างหวีเหียก่อน ตอนย้อน
อ่ะพอพอ
เมื่อไหร่
ละตะ
พอผมผมว่า
จะจบสักทีครับ
ท่านท่านประธานนะก็
นี่ นี่กำลังลากร้อยเอ็ดไปเชียงใหม่แล้วนะครับ นี่คือการเมืองข้ามขั้วจริงๆครับ
มัน มันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผมนะท่านประธานนะ
ข้ามภูเขามาหลายลูกเลยครับ
มันจะเสียแบบเสียพอฮะพอเอาเอาลำเต้ยแบบสนุกสนุกครับพอครับขอลายลำเต้ยสนุกสนุก
ท่านท่านสมชายท่านสมชายครับ ท่านสมชายฮะ
โอ้
มันเต้นโอเวอร์ไปขอให้ถอนด้วยครับ
ครับ ก็เนี่ยฮะท่านประธานครับคือเสียงพิณเสียงแคนนี่เป็นเสน่ห์แล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผอ.สาลีท่านกรุณาพวกเรามากนะครับให้พี่น้องเราในสภาแห่งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านหน่อยกราบขอบพระคุณครับท่านผอ.ครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านผอ.
ครับ
สาลีมากนะครับ นะที่ได้สืบทอด
ครับ
วัฒนธรรมแล้วก็ยืนหยัดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไว้นะครับ
ครับก็ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ ที่อภิปรายมาทั้งหมดผมสรุปแล้วท่านประธานครับ ผมไม่มีความหมายอะไรเลย
มันมีคนแย่งซีนครับ
ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดสนุกทั้งหมดตั้งแต่ต้นมันกลายเป็นศูนย์ท่านประธาน
เพราะมันมีคนข้ามขั้วมาครับ
เพราะฉะนั้นนี่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอิทธิพลของซอฟต์พาวเวอร์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ ขอบคุณรัฐบาลนะฮะที่ท่านได้ทำเรื่องนี้ขอให้จริงจังประเทศไทยเราอยู่ยั้งยืนยงแน่นอนท่านประธานที่เคารพข้อมูลข้อเท็จจริงตอนนี้ครับ เทนเซ็นท่านประธานครับเทนเซ็นเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ของจีน รวยมาก รวยเนี่ย top สิบของโลกครับ เทนเซ็นนี่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน WeChat และมีบริษัทในเครือเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าบริษัททั่วโลก กำลังจะมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในประเทศไทย และมาตั้งมหาวิทยาลัยโลจิสติกที่จังหวัดหนองคาย เทนเซ็นเขาอยู่ที่เมืองจีนเขาสร้างเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองจีน สร้างพญานาคใหญ่ที่สุดในลาวและจะมาสร้าง ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่หนองคาย ตอนนี้จีนรุกทางด้านซอฟต์พาวเวอร์คือให้ทุนการศึกษาคน ประเทศไทยต้องไม่หยุดนิ่งต้องสู้ครับแล้วซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยจะอยู่ยั้งยืนยงครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านสมชายหนองฮีครับ